ครับนักเรียนทุกคนมาพบกับสอน code dot org บทที่ แปด ของกฎเงื่อนไขฉากที่ แปด แม่ก็ผมเป็นคนชอบ แปด อันนี้เนี่ยเขาบอกว่า conditional with the bee นะครับ ก็คือเงื่อนไขที่เกิดจากผึ้ง นั่นเอง
There's nectar or honey that is equal.
เด็กเขาก็บอกว่าบางที มันต้องสร้างเงื่อนไขพิเศษโดยการ
So this is useful when we don't know how much we're going to say if the purple flower has nectar greater than zero,
ตั้งจำนวนตัวเลข และตัวแปร แทนตัวเลขด้วยนะครับ
tell our
เพราะฉะนั้นไปดูกันเลย
ta-da!
เดี๋ยวมันถูกแบนนะ เพราะว่า YouTube มันหาว่าเป็นละเมิดลิขสิทธิ์เขานะครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าบล็อกถ้าไม่เช่นนั้น อันนี้เรียกว่าถ้าไม่เช่นนั้นนะบล็อกนี้ครับ ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยจะตรวจสอบเงื่อนไขจากนั้นทำสิ่งหนึ่ง หรือไม่ก็อีกสิ่งหนึ่ง ใช้บล็อกใหม่นี้เพื่อพาฉันไปถึงดอกทานตะวันให้ได้ ลองใช้อันนี้ดูนั่นเองครับทำยังไงนะ เหมือนเดิมครับทำซ้ำจนกว่าจะถึงดอกทานตะวันแบบโปรแกรมจะหยุดก็ต่อเมื่อถึงดอกทานตะวันเท่านั้น หรือไม่ก็ error แบบเมื่อกี้ ถ้าทำซ้ำไปเรื่อยจนถึงดอกทานตะวันทำอะไรบ้างล่ะ ถ้ามีเส้นทางไปข้างหน้าให้ทำอะไร และถ้าไม่มีให้ทำอะไร เออ ถ้ามีให้ทำแต่ถ้าไม่มีให้ทำอีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นจะเกิดสองอย่างแล้วครับ กิจกรรมสองอย่าง อย่างแรก ถ้าเกิดมีเส้นทางไปทางข้างหน้า มันจะทำบางอย่าง แต่ถ้าไม่มีก็จะไม่ทำ ตัวอย่างเช่น ถ้าแม่ซื้อเกมให้จะตั้งใจเรียน แต่ถ้าไม่ซื้อเกมให้ก็จะไม่ตั้งใจเรียน แบบนี้ใครตั้งเงื่อนไขแบบนี้กับแม่มั่ง อย่าไปตั้งนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนเสียตังค์ก็คือแม่อยู่ดี และคนที่จะไม่ฉลาด เพราะว่าไม่ตั้งใจก็คือเราเองอยู่ดี ตั้งเงื่อนไขแบบนี้เป็นเงื่อนไขที่ไม่ฉลาดเลยครับ ทำให้ตัวเองเสียหาย แถมแม่ก็เสียหายไปด้วย ก็มี ถ้ามีเส้นทางไปข้างหน้า ถ้ามีเส้นทางไปทางซ้าย ถ้ามีเส้นทางไปทางขวานั่นเอง เอากดหยุดแล้วคิดก่อนครับ คิดได้ไม่ได้กดไปต่อเพื่อให้เราได้เกิดกระบวนการคิดนั่นเอง ได้แล้วครับ เราอยู่ตรงไหนเนี่ย เราอยู่ตรง เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ สิ่งแรกก็คือถ้ามีเส้นทางไปข้างหน้า ถ้ามันเดินได้ว่าง่ายๆถ้าถ้าไปหน้าได้ให้ทำอะไร ไปหน้าได้ก็เดินหน้าดิครับ ไปหน้าได้ก็เดินหน้า แต่ถ้าไปหน้าไม่ได้ให้ทำไงครับ ตรงนี้แหละครับที่เราต้องคิดกัน ดูสังเกตดูครับ ซอมบี้เนี่ย ทางซ้ายเนี่ยปลอดภัยตลอดเลยเนี่ย ถ้าหันซ้ายเนี่ยก็ปลอดภัย หันซ้ายปลอดภัย หันซ้ายปลอดภัย หันซ้ายได้ หันซ้ายปลอดภัย หันซ้ายปลอดภัย หันซ้ายไม่ปลอดภัย ตรงนี้แหละครับ จุดเป็นปัญหา ถ้าเราไม่ใช้โค้ดนี้เนี่ย ตรงนี้เราจะถูกดอกไม้กินทันที เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องอต้องอะไร ต้องใช้โค้ด ถ้าเกิดมีเงื่อนไขหนึ่งทำอีกไม่ใช่เงื่อนไขหนึ่งไม่ทำนั่นเอง ลองแสดงผลแบบนี้ก่อนครับทำซ้ำจนกว่าถึงดอกตะวัน ถ้ามีเส้นทางไปข้างหน้าให้เดินหน้า บล็อกทำซ้ำหรือถ้าจะไม่ต้องมีบล็อกอื่นอยู่ด้วย ซอมบี้บอกว่า เฮ้ย ต้องใส่นี้ไปด้วยนะ ถ้าไม่ใส่เนี่ยไม่ได้นะอ้าวลองใส่มั่ว ถ้ามีข้างหน้าไปข้างหน้า ถ้าไม่เช่นนั้นก็ไปข้างหน้าอยู่ดีให้เดินหน้าอย่างเดียว อ่าก็เดินหน้า เดินหน้ามันก็ชนใช่ไหมครับ ไม่ได้งั้น เอาไหม ถ้ามีข้างหน้าให้ไปข้างหน้า แต่ถ้าเกิดไม่มีทางไปข้างหน้าก็ต้องหันซ้ายครับ อ่าลอง มีหน้าไปหน้าไม่มีหันซ้ายหันซ้ายไปหน้า ไม่มีไม่มีหันซ้ายไปหน้า อ่า มันข้ามมันมันข้ามตรงจุดนี้ไป มันเร็วมาก ตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยคล้ายๆกันครับ แล้วตรงนี้ด้วยมันเช็คอะไรครับ สมมุติว่าซอมบี้อยู่ตรงนี้ มันเช็คว่าถ้ามีเส้นทางไปข้างหน้าให้เดินหน้า พอมันอยู่ตรงจุดนี้ปุ๊บสำคัญนะครับ อยู่ตรงนี้ปุ๊บมันเกิดสองเส้นทาง มันจะหันซ้ายก็ได้ มันจะหันหน้าก็ได้จริงไหม แต่ว่ามันเช็คอันบนก่อนครับ อันนี้มาก่อน อันนี้มาหลัง ถ้ามีข้างหน้ามันไปหน้าก่อน แต่ถ้า ไม่มีหน้ามันถึงหันซ้ายดังนั้น เงื่อนไขนี้เนี่ยมันเกิดซ้อนทับ อันนี้มันเกิดสองทางไปเลย คือไปหน้าก็ได้หันซ้ายก็ได้ แต่เราใส่ไปหน้าก่อน ดังนั้นซอมบี้ก็เลยปลอดภัย ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ มันไปหน้าก่อน ถ้าไม่มีไปหน้าถึงหันซ้ายไม่งั้นซอมบี้ก็จะหันลงมาเจอทางตัน ดังนั้นขออีกรอบครับ ไป เช็คครับบึ๊ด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 นี่เห็นไหมไปหน้าก่อนไม่หันไปหน้าก่อนไม่หันถึงดอกทานตะวันแล้วครับ อ่าเริ่มซับซ้อนขึ้นแล้ว ด่านแปดก็ผ่านแล้วครับ ครั้งหน้ามาพบกับด่านเก้าวันนี้ครูโสดต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ